เปรียบเทียบพัดลม OSUKA เจ็ดหกสาม ที่มีระบบอโรมาแล้วก็ เจ็ดหกสอง ตัวก่อนหน้า body ตัวระบบต่างๆของ เจ็ดหกสาม แล้วก็ เจ็ดหกสอง เนี่ยเหมือนกันแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีเสียบ ยู เอส บี Type C Type A ได้เหมือนกัน ความแรงนี่คือเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แตกต่างกันที่ เจ็ดหกสาม ที่มีระบบอโรมาเนาะบางทีเราเอาไปใช้งานนอกสถานที่หรือว่าเอาไปแคมปิ้งเกิดยุงมันเยอะอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่พวกน้ำมันตะไคร้อะไรพวกนี้นะครับใส่เข้าไปในส่วนของอโรมาตรงนี้ได้ แล้วก็หน้าตาของปุ่ม เจ็ดหกสาม นะครับก็จะมีตัวเปิดปิดไอน้ำโหมดอโรมาเนี่ยมีทั้งหมด สอง โหมด โหมดพ่นและหยุด แล้วก็โหมดพ่นต่อเนื่อง ถ้าเป็น เจ็ดหกสอง เนี่ยหน้าตาปุ่มก็จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าจะไม่มีปุ่มของอโรมาก็อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องไร้สายของทาง OSUKA ขยายรับประกันตัวเครื่องให้ถึง หนึ่ง ปี ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยยังรับประกันให้ หก เดือน แล้วก็ที่ชาร์จก็ยัง หก เดือนเช่นเดียวกันนะครับไม่นับอุปกรณ์เสริม เจ็ดหกสาม เนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งทางเลือกจาก เจ็ดหกสอง นะครับก็เลือกที่เหมาะสมกับการใช้งานของเรามาซื้อที่ร้าน Toolspartner ก็ได้หรือจะซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายล่างก็ได้นะครับสวัสดีครับ